สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Grand Wagon นะครับมาชี้เป้านะครับคันนี้เป็นตัว 2RZ นะครับก็ใครที่มองหารถตู้อยากจะได้ไปใช้งานลองดูคันนี้ครับเผื่อจะถูกใจนะครับเลทคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับนะเบาะมีครบครับระบบ central lock เบรก ABS ครับช่วงล่าง coil spring ครับ ชุดสเกิร์ตแท้นะครับนะ ตรงรุ่นนะครับนะรอบคันครบครับแอร์เย็นใช้ได้ทั้งคันครับเบาะหุ่นยนต์นะครับนะเป็นหนังแท้แล้วก็ มีต้องเก็บสีนะครับรายละเอียดที่ต้องเอาไปทำเพิ่มเติมนะเผื่อใครอยากจะดูรายละเอียด ครบๆนะครับบางจุดนะก็ถึงจะสวยนะครับอันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับใครสนใจก็ลองดูแล้วกันเผื่อจะถูกใจครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับรถอยู่เพชรบุรีนะครับสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทร อยู่นั้นเรียบร้อยรายละเอียดอยู่นั้นเรียบร้อยนะครับสามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นครับสนใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับ จะได้มั่นใจก่อนตัดใจจ่ายเงินนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ